Terra Classic พุ่งแรงกว่า 100% สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ครับ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก South Australia ครับผม ต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาพูดถึงเหรียญนี้ดีกว่าฮะ เหรียญที่ต้องบอกว่าฮอตฮิตมากๆ เป็นเหรียญที่ กระแสไม่เคยตกจริงๆนะฮะ ทั้งโดนด่าและโดนชื่นชมนะครับ กับ Terra Classic ครับ หรือว่า Luna Classic นั่นเองนะฮะ LUNC ครับ พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงกว่า 100% ครับใน 7 วันครับ อะไรเป็นสาเหตุครับ เรามาดูกันดีกว่า Terra Classic ครับได้กลายเป็นโทเค็นที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนมากที่สุดครับ 100 อันดับแรกครับ โดยเพิ่มขึ้น 56.6% ครับนะในไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ราคา 0.000586 ดอลลาร์นะครับ LUNC ครับได้ทำราคาเพิ่มขึ้นเป็นบวก 4 วันติดต่อกันครับ โดยเพิ่มขึ้นกว่า 96.6% ครับใน 7 วันที่ผ่าน มานะฮะ นอกจากนี้เนี่ยยังกลายเป็นเหรียญที่ใหญ่ที่สุด 30 อันดับแรกอีกครั้งครับ โดยปัจจุบันอยู่อันดับที่ 23 ตามมูลค่าตลาดรวมครับ อีกทั้ง volume การซื้อขายของ LUNC นะครับเพิ่มขึ้น 83% ครับ อยู่ที่ 3,300 กว่าล้านดอลลาร์นะครับผมก็ผู้เฝ้าตลาดคิดว่าแนวคิดของข้อเสนอภาษีเพื่อลดอุปทานของ LUNC เนี่ยอาจจุดประกายให้เกิดการชุมนุมในโทเค็นครับ นักลงทุนแล้วก็นักวิเคราะห์ครับ คิดว่าแนวคิดของข้อเสนอภาษีเพื่อลดอุปทานของ LUNC เนี่ยอาจจุดประกายให้โทเค็นกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งครับ โดยภาษี 1.2% จะถูกนำไปใช้กับธุรกรรม LUNC ทั้งหมดครับ ตามการตั้งค่าบน Smart Contract ครับ ซึ่งหากผู้ใช้ทำธุรกรรมดังกล่าวภาษี 1.2% จะถูกโอนไปยังกระเป๋าสำหรับเผาโทเค็นซึ่งทำให้อุปทานลดลงครับ นักลงทุน Terra ส่วนใหญ่ครับเชื่อว่าแผนภาษี 1.2% เนี่ยยังคงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับการชดเชยความสูญเสียที่เกิดจากเครือข่ายระเบิดในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ หลังจากการล่มสลายของระบบนิเวศ Terra ชุมชนได้นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาหลายอย่างครับเพื่อช่วยนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือการนำข้อเสนอ 1623 มาใช้ ซึ่งส่งผลให้เกิดการสร้างห่วงโซ่ใหม่ และการเปิดตัวโทเค็นใหม่ครับสำหรับผู้ใช้ระบบนิเวศ Terra นะครับ แต่เดิมครับ Terra Chain เนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Terra Classic ครับ แล้วก็ในวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาฮะบล็อกการกำเนิดของ chain ใหม่ได้เปิดตัวเพื่อจัดการธุรกรรมในอนาคตภายใต้ชื่อ Terra วงเล็บว่า Luna นะครับโทเค็นดั้งเดิมนะครับถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Luna Classic ครับหรือว่า LUNC เช่นเดียวกันนะครับ เดวิด กอชเทนนะครับผู้ก่อตั้ง Gosten Media ครับและผู้มีอิทธิพลและผู้ที่ชื่นชอบคริปโตเชื่อว่า Luna Classic หรือว่า LUNC เนี่ยนะครับซึ่งกำลังฟื้นตัวหลังจากเครือข่าย Terra ล่มเนี่ยซึ่งมันกำลังถูกซื้อโดยนักพนันที่ต้องการสร้างกำไรมหาศาลเขายังเปรียบ LUNC กับตั๋วลอตเตอรี่ที่มีโอกาสถูกมากกว่าเสียอีกด้วยนะครับ Binance ครับเว็บกระดานเทรดคริปโตครับยักษ์ใหญ่ระดับโลกระบุว่าจะทำการบำรุงรักษากระเป๋าเงินสำหรับ LUNC ของ Terra Classic Network ครับโดยการบำรุงรักษามีกำหนดจะเริ่มในวันที่ 8 กันยายนนี้นะฮะเวลาบ่ายโมงครับแล้วก็จะดำเนินการปรับปรุงเป็นเวลา 4 ชั่วโมงครับผมอย่างไรก็ตามครับระหว่างการบำรุงรักษาตามแผนกระดานเทรดจะระงับการฝากและถอนโทเค็น LUNC ชั่วคราวครับแต่การซื้อขายของ LUNC จะไม่ได้รับผลกระทบในช่วงเวลาดังกล่าวครับผม ก็ถือเป็นข่าวดีฮะสำหรับแฟนๆ Luna หรือว่า Terra นะครับผมก็ตอนนี้ใครที่มีไม่ว่าจะเป็น Luna Classic หรือว่าเจ้า Luna ตัวใหม่ก็ตามถือเอาไว้ฮะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ราคาพุ่งพรวดอีกก็ได้ นะใครยังมีอยู่ถือว่าอาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นผู้ที่ซวยรอบที่2ก็ไม่รู้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันก็แล้วกันนะครับหวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็สามารถ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการได้ครับแค่คุณกด ปุ่มนี่เลยจอยนะครับปุ่มจอยฮะเปย์แบบรายเดือนครับเป็น member ฮะแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ได้ครับเลือกเอาได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะโอนมาเป็นเงินบาทง่ายๆก็ได้ที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับอยากโอนเป็น USDT หรือว่า BUSD ก็สามารถเลื่อนไปใต้คลิปนี้มันจะมี wallet address ให้ไว้แล้วนะ copy wallet address แล้วโอนได้เลยนะครับสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับกด 1 ครั้งเท่านั้นครั้งเดียวพอใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ